ฉันว่าฉันเล่นแทนนางร้ายยังจะเลิศกว่า
ผู้จัดให้ตามคำที่บอก
อะไรเนี่ยทำไมตัวฉันเล็กลงแบบนี้ ไม่นะอะไร
โอ้ยหุบปากค่ะอีสัตว์
นี่ฉันทะลุมิติมาเป็นนางร้ายเหรอเนี่ย โอ้ยจะบ้ามากแม่ ไปหาเพื่อนๆดีกว่า
แล้วเมื่อไหร่ยายดีน่าจะตื่นเนี่ย
พูดถึงก็มาเลย
ไหนๆก็อยู่พร้อมหน้าฉันขอเอาน้องที่รู้จักเข้าได้ไหม
ต้องเป็นนางนั้นแน่เลยวง
ทุกคนตอบได้
มาแนะนำตัวกัน
ฉันขอคนแรก
ฉันคนสอง
ฉันคนสาม
Chankin Cheesy.
ฉันขอคนที่ห้า
ฉันคนที่ห้า ฉันคนที่หกก็ได้
นี่ดีน่าให้เอย่าพูดก่อนไม่ได้
ก็ได้
ผมขอคนสุดท้าย
ฉันแฮร์รี่ปี้ระเบิด
ฉันควีน
ผมคริสแฟนดีน่า
Chamfeya.
หนูเอยา
ฉันดีหน้าแฟนของคริส
บอกทำไมรู้อยู่ละ เอาอีนี่
นี่ดีน่าน้องเพิ่งเข้าเรียกอีเลยหรอ
พอพอ
งั้นผมนะ นุ่มตัวอะไรนะ พร้อมทอน
ทุกคนไปเล่นเกมกัน
เล่นแมปไรอะ
แม่6คนไหม แต่เรามี7คนนะ งั้นดีน่าก็ไม่ต้องเล่นสิ
มึงสิที่ไม่ต้องเล่นกูจะเล่นอาจจะล่า
นี่ดีน่าไปพูดแบบนั้นกับน้องได้ไง
นี่ดีน่ามาคุยส่วนตัวกับฉันหน่อย
เฮ้อคำนี้อีกแล้วเตรียมอัดเลยจะล่า มีอะไรจะด่าฉันละสิโทษทีนะฉันรู้ทัน
คือว่า ฉันชอบเธอเอาเมื่อไหร่เธอจะเลิกกับคริสสักที
ฮะอ้าวนี้ไม่ได้จะด่ากูหอนอวะแต่ก็เขินไปนะไอ้บ้า